เฮ้ยอะไรเนี่ย1-1ฟอเรนกับกูเปล่าตัวละพันกูเห็นปากดีใน TikTok เยอะอ่ะมึงอ่ะกล้าเปล่าโอ้โหทุกคนมีคนมาท้าผม1-1ฟอเรนอ่ะทุกคนตัวละพันเลยอ่ะเฮ้ยมึงใครวะเนี่ย florentino ไม่ใช่มหาเทพ florentino รู้จักเปล่าเฮ้ยทุกคนตัวละพันเลยเหรอทุกคนเดี๋ยวผมลองตอบกลับไปดูนะอันนี้มันทักมาตอนประมาณ5 โมงนะเดี๋ยวผมลองตอบมันกลับก่อนจริงหรือเปล่าตัวละพันน่ะเดี๋ยวรอมันอ่านก่อนนะทุกคนเฮ้ยโอ้โหเชี่ยไม่อ่านโคตรเร็วเลยทุกคนเฮ้ยมันทำไมมัน on เฟซเร็วจังวะ <laughs> เดี๋ยวรอดูมันตอบก่อนนะทุกคน เฮ้ยมันตอบกลับมาแล้วทุกคนจริงเดี๋ยวผมลองเอ้ยขอตัวอื่นได้เปล่าวะผมไม่ถนัดฟอร์เรนอะครับผมอะโอ้โหแค่อ่านโคตรเร็วเดี๋ยวรอดูมันตอบกลับก่อนนะทุกคน ไอ้เหี้ยมันจะตอบปะ โอ้โหไอ้เหี้ยมันตอบกลับมาแล้วทุกคนกลัวดิโอ้โหเหี้ยใครกลัวมึงฮะโอเคโอเคเดี๋ยวผมจะแบบจะสร้างห้องเลยทุกคนเดี๋ยวแบบเดี๋ยวจะส่งเลขห้องให้มันเดี๋ยวยังไงนะทุกคนผมตัดไปตอนที่เข้าเกมเลยนะทุกคนเพื่อไม่เป็นการยืดเยื้อนะเดี๋ยวผมจะส่งเลขห้องให้มันเลยนะทุกคน ตอนนี้เราเข้ามาอยู่ในเกมกันไปที่เรียบร้อยแล้วทุกคนเฮ้ยมหาเทพทำไมไม่มี skin วะโอ้โหเชี่ยมึงเทพจริงหรือเปล่าเนี่ยทุกคนที่จริงผมจะบอกก่อนนะทุกคนอันนี้เป็นแบบความจริงเลยนะไม่ได้ผ่านการโม้เลยทุกคนผมเป็นคนที่ไม่ค่อยชอบเล่นฟอร์เรนนะคือผมแบบไม่ค่อยชอบเล่นฟอร์เรนน่ะแต่ว่าไม่รู้จะสู้ได้หรือเปล่านะทุกคนแต่ว่าเด็กมาท้าทุกคนตัวละพันเลยนะเดี๋ยวผมต้องลองแล้วแหละถ้าได้ก็แบบละพันแต่ผมไม่เข้าใจว่าพันแบบยังไงวะคือใคร kill ได้เยอะกว่าอย่างนี้หรอโอเคทุกคนเดี๋ยวมาเริ่มกันนะอู้เฮ้ยเป็นงานนะเป็นงานนะเป็นงานนะเดี๋ยวผม up skill 2ก่อนนะทุกคนเพราะว่าผมอยากเคลียร์ creep ก่อนนะคือฟอร์เรนมันจะแบบต้องเวล2ก่อนนะทุกคนอู้เชี่ยมันเวล2ก่อนกูวะเฮ้ยใจเย็นครับพี่โอ้โหอะไรวะอะไรวะอะไรเฮ้ยใจเย็นดิน้องหนูเฮ้ยมึงจะเก่งเกินไปไม่ใช่นะเนี่ยโอ้โหเชี่ยตัวละพันแม่งเก่งไปหมดเลยทุกคน <laughs> เฮ้ยครั้งแรกนะเนี่ยที่มีคนมาท้าผมเนี่ยที่จริงผมไม่ค่อยจะแบบมันก็มีเยอะแหละ <laughs> แต่ว่ากูไม่ค่อยรับไม่ค่อยจะไปมีเวลาไปเล่นนะทุกคนเฮ้ยโอเคปาดอกโดนนะทุกคนผมจะมีเทคนิคเล็กๆน้อยๆนะสำหรับคนที่ไม่รู้คือโง่นั่นแหละคือที่จริงเวลา1-1กันนะทุกคนเราไม่จำเป็นต้องไปปาดอกให้มันโดนตัวละครเท่าไหร่นะทุกคนพยายามปาให้โดนนะโดนคลิปอ่ะนี่ไปดิทุกคนมาดิครับผมเฮ้ยมึงหนีทำไมอ่ะไอ้เหี้ยสิ่งป้อมไม่เอานะเพื่อนมาดินี่ทุกคนผมจะปาใส่คลิปเอานะง่ายกว่าเยอะนะทุกคนไม่ต้องไปปาใส่ตัวละครนะนี่เอาดิอู้โอ้โหเชี่ยมันเป็นงานทุกเฮ้ยเป็นงานที่ดีแล้วทุกคนฟิกเกอร์โอ้โหมันเอาพัดมันเอาแบบระเบิดมาด้วยทุกคน เชี่ยสู้ได้ปะเนี่ยเดี๋ยวต้องลองก่อนเดี๋ยวต้องลองเดี๋ยวรอก่อนทุกคนผมจะออกตัดเลือดก่อนนะปกติ1-1ฟอร์เรนเขาต้องออกแบบของ roam ด้วยนะทุกคนแต่ว่าแบบผมว่าไม่ต้องหรอกแต่ว่ามันซื้อมาแล้วแต่ผมจะไม่ซื้อตามมันนะทุกคนเดี๋ยวหาว่าผมไปก๊อปของอีกไม่ใช่ไม่ใช่มาคุณรีเลือดกลับมาแล้วทุกคนรู้สึกว่า skill play เขาก็ได้นะแต่ว่าแม่งแบบมาท้าผมไงทุกคนอะไรวะทำไมต้องมาท้าปากดีก็จริงอยู่แต่กูก็โหดไงมึงยอมรับความจริงไม่ได้หรอลำช่องเหมือนกันนะเนี่ยลำช่องเหมือนกันนะจ๊ะฮะอะไรครับผมอะไรครับผมเอาดิโอ้โหแค่ ulti ไม่ติดเฮ้ย ulti มัน bug เหรอวะอ้าวเอาดิอันนี้อู้ชื่อดอกไม่โดนดอกไม่โดนมันเคลียร์ creep ก่อนผมตลอดเลยทุกคนเฮ้ยผมว่าน่าจะเป็นเฟซปลอมนะเมื่อกี้ลืมส่องเฟซเลยนะทุกคนแต่ถ้าไม่ได้กูประจานมึงแน่นะกูบอกเลยแหมเป็นมหาเทพอย่างดีนะมึงเอ้ยลำเป็นหรือเปล่าฮะนี่ผมจะปาใส่ creep เลยนะทุกคนไม่ต้องไปปาใส่คนนะง่ายกว่าเยอะ นี่ง่ายกว่าเยอะเอาดิเอาดิดอกโดนปะโอ้โหแม่งสิงป้อมอีกแล้วอะไรวะอย่าสิงป้อมดิเพื่อนแน่จริงก็ต้องไฟกันต่อหน้าเฮ้ยมันเล่นอะไรวะเนี่ย เดี๋ยวทุกคนมาเดี๋ยวผมจะเคลียร์คลิปไปก่อนนะมาเคลียร์คลิปไปก่อนของที่ผมจะออกผมได้ตัดเลือดแล้วนะแต่ผมจะออกเป็นโวเคนมาแทนนะทุกคนอยากได้ damage บ้างอ่ะที่จริงมันต้องแบบเน้น damage หน่อยนะทุกคนหนึ่งหนึ่งกันนะไอ้เหี้ยมหาเทพฟอร์เรนไม่มี skin ได้ไงวะหรือว่ามันอ่อนให้ผมวะทุกคนไม่ต้องใช้ skin ก็ได้นี่ผมปาดอกโดนแล้วมาดิมาดิมาดิครับผมมาดิครับผมฮะฮะมาดิครับผมมาดิครับผมโอ้โหเชี่ยหนีเลยทุกคนเฮ้ยเฮ้ยเอาดิเอาเรื่องนะเอาเรื่องนะไม่ธรรมดานะที่จริงผมเป็นตัวที่ผมไม่ค่อยถนัดนะทุกคนตอบตรงๆเลยคือฟอร์เรนผมไม่ค่อยเล่นนะส่วนมากผมจะเล่น carry แทนมันไม่สู้อ่ะมาดิมาดิมาผมปาใส่ creep เลยทุกคนไม่ต้องไปปาใส่ตัวละครไป creep ง่ายกว่าง่ายกว่าเอาดิไหนวะนี่โดนด้วยทุกคนเอาครับผมมาดิมาดิโอ้โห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 คือถ้าเราปาดอกไม่โดนก็พยายามหนีทุกคนพยายามหนีทันทีมาดิมาดิเอ้ยเอ้ยเอ้ยโอ้โหแม่งกระสิงป้อมใครจะไปเล่นกับมึงได้วะเนี่ยโอ้โหแม่งจะมาท้าหนึ่งหนึ่งตัวละพันแม่งสิงป้อมใครจะเล่นฮะถามหน่อยเฮ้ยว่ามันก๊อปของกูปะเนี่ยไม่ใช่ก๊อปมันไม่ออกตัดเลือดมาทุกคนมันออกโวเคนก่อนเลยอะ มาทุกคนผมได้โวเคนแล้วนะทุกคนเดี๋ยวขอออกเป็นเกาะนะทีนี้จะออกเป็นอะไรดีวะเอาสะท้อนแล้วกันนะเห็นเขาออกกันเยอะอะทุกคนที่จริงผมก็ไม่ใช่ mage ฟอร์เรนเท่าไหร่หรอกอู้มันจะเอาเลือดทุกมันจะเอาเลือดนี่กูแย่งแม่งเลยแย่งแม่งเลยโอ้โหเชี่ยมึงก็ดอกแม่นเกินแม่นเกินดอกมึงอะดีเอาดีดักหน้าเลยทุกคนเอ้ยมันก็เป็นงานทุกคนมันแบบมันเดินรู้ทางด้วยทุกคนเอ้ยมัน ulti เลยเหรอเอ้ยดอกโดนแล้วดอกโดนแล้วนี่โดน creep แทนก็ได้ทุกคนมาเดี๋ยวพยายามเคลียร์ wave ไปก่อนนะทุกคนถ้าเขาไม่ไปก็ต้องแบบว่าแต่ว่ามันก็เป็นงานนะที่จริงอ่ะมันก็ถือว่าโหดอยู่นะแต่ว่าทำไมต้องมาท้าหนึ่งหนึ่งด้วยอะไรไม่เข้าใจเลยทุกคนหมั่นไส้อะไรกูขนาดนั้นเนี่ย <laughs> มาเอาหน่อยมาเอาหน่อยมาเอ้ยนี่ดอกโดนนะทุกคนเอาดิเอาดิมาผมดอกโดนแล้วเนี่ยมาดิมาดินี่ผมปาใส่ creep แทนนะทุกคนเทคนิคลับนะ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 มาดิโอ้โหเชี่ยโอ้เชี่ยปอมตีกูโอ้โห โอ้โหสัตว์มึงมีระเบิดอะไรวะ เยอะไปแล้ว1,000กูทีนี้แม่งเดี๋ยวใจเย็นใจเย็นเฮ้ยสงครามยังไม่จบสงครามยังแบบใจเย็นผมจะออกเป็นอะไรดีวะเดี๋ยวดูก่อนนะทุกคนโอ้โหเชี่ยมันเอาป้อมก่อนเลยทุกคนโอ้ยมันออกของตามผมเลยเชี่ยก๊อปของนี่หว่ามีหน้าแม่งแบบมันได้เปรียบเพราะมันมีระเบิดไงทุกคนแล้วอีอยากสิงป้อมด้วย skill play ไม่ถึงอ่ะเดี๋ยวมันเจอเดี๋ยวมันเจอเนี่ยมันเข้าป้อมแล้วมันเข้าป้อมมาแล้วนั่นมันมาแล้วป้อมนี่เป็นไงดอกโดนด้วยตายไปซะทีมึงตายซะตายไป1,000กูกลับขึ้นมาแล้วเรียบร้อยโอ้โห มาผมได้เกาะสะท้อนแล้วทุกคนเดี๋ยวผมจะเอาป้อมคืนนะทุกคนน่าจะได้ป้อมนะน่าจะได้ป้อมคืนนะ ได้ปะเนี่ยมาทุกคนได้ผมได้ป้อมคืนอ่ะเอาดิ1,000กูกลับคืนมาแล้วทุกคนแต่ว่าผมไม่รู้นะว่าแบบเขานับตัวละครไงว่าใครคิวได้เยอะกว่าอย่างนี้เหรอนับจากตรงนั้นเหรอผมว่าน่าจะไม่ใช่นะเราจัดเฮ้ยจัดไปหนึ่งทีแต่ว่ากูก็ได้คืนอ่ะ1,000กูอ่ะไม่เสียฟรีแล้วทีนี้เห็นคนเม้นบ่อยๆให้ทุกคนว่าผมไปเดิม1,000อะไรกับบ้าๆบอๆทุกคนมันจริงๆก็อยู่ดีทำไมต้องเสียตังค์ด้วยไม่เข้าใจไม่เข้าใจนะฮะไม่เข้าใจเนี่ยผมปาดักเห็นว่ามันเป็นสติขั้นสูงจำไว้จำไว้มาดิเอาดิโอ้โหเชี่ยเฮ้ยใจเย็นพี่แม่งเอ้ยคือปาดอกไม่โดนนี่ต้องแบบเล่นยากนิดหนึ่งนะนี่เอาดิเอาดิเอาดิครับผมเอาดิครับผมฮะเฮ้ยดอกโดนนะเมื่อกี้ดอกโดนดอกโดน ไหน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 เอาดิเอาดิโอ้โห สัตว์เอ้ยแม่งผมต้องออกอันนี้สุดๆแล้วเอาเป็นไอ้นี่นะหินนะเล่นหินแม่งเลยทุกคนจะได้ยื้อได้เวลาเราไฟโอ้โหเสียได้ป้อมเสียป้อมคืนเลยอะแต่ว่ามันไม่ได้บอกใช่ว่าแบบเราต้องชนะนะหรือว่าไงวะ <laughs> เหี้ยเอาไปก่อนแล้วกันนี่ตีอะไรเฮ้ยมันบรรลุเหรอไม่ใช่นะไม่ใช่หลุดนี่ตีไปก่อนทุกคนได้แล้ว 1,000 บาท โอเคทุกคนเดี๋ยวเราเคลียร์คลิปไปก่อนนะทุกคนรอก่อนนะผมได้กลับมาแล้ว 1,000 บาททุกคนธรรมดากูขาป้อมยังได้นะเพื่อนฮะแน่จริงมาไหม ขาป้อมก็ได้เอาหน่อยไหมนี่ดอกโดนด้วยเห็นปะนี่ดอกโดนด้วยนี่เอาดิใครแม่นกว่ากันล่ะใครแม่นกว่ากันล่ะกูไม่แม่นนะแต่กูฉลาดไงกูมีสมองเยอะไม่เหมือนมึงหรอกไม่เหมือนมึงหรอกไม่เหมือนมึงหรอกมาดิเอาดิโอ้โหเฮ้ยใจเย็นพี่เฮ้ยใจเย็นพี่โอ้โหเชี่ยถอยก่อน <laughs> โอเคเริ่มแรงนะเริ่มแรงไม่กดไอ้ระเบิดด้วยเมื่อกี้เกือบไม่รอดตอนนี้จัดไปได้แล้วแม่งลนที่หมายทุกคนแม่งตัวละพันเลยนะเฮ้ยตั้ง1,000อ่ะ1-1ไม่ควรจะออกก่อเกิดนะผมแนะนำเลยนะการเล่น1-1เนี่ยอยู่นี่ยากเปล่าเพราะว่าแบบมันจะทำให้เราแบบเสียพวกช่องไปฟรีๆนั้นก่อเกิดแม่งมีมาก็ไม่ค่อยได้ใช้ประโยชน์อะไรหรอกหลบทันหลบทันเลยจ้ะหลบทันเลยจ้ะนี่มึงดอกไม่โดนกูก็ดอกไม่โดนกัน <laughs> เอาดีครับผมจะบอกแล้วผมไม่เน้นปลาใส่คนผมเน้นปลาใส่คลิปแทนมันจะได้ง่ายกว่ากันเยอะอะไรครับโอ้โหเฮ้ยใจเย็นพี่เฮ้ย1,000กู1,000กูถอยก่อนนะทุกคนถอยก่อนแม่งแม่งตี slow ด้วยทีนี้เรียบร้อยโอ้โห เฮ้ยใจเย็นพี่ไอ้ใจเย็นพี่ใจเย็นพี่ไอ้ใจเย็นพี่ไอ้ใจเย็นพี่ไอ้ใจเย็นพี่ตายนะตายนะตายนะนี่เอาดีครับผมเอาดีครับผมเป็นไงทุกคนมันเอาผมไม่ได้ผมบอกแล้ว เห็นปะไอ้รู้ซึ้งยังรู้ซึ้งยังเนี่ยความต่าง skill play มีปัญญาเอาได้เปล่าเมื่อกี้คิวไม่ได้ไงรอดเฉยอะกูยังงงเลยอะเป็นไงต้องจบนะไอ้เหี้ยมันก็เป็นงานนะทุกคนไม่อยากยืดเยื้อเดี๋ยวแพ้ไหมอยู่ดีแม่งอยากเสียตังค์ใช่งั้นถ้าผมแพ้ผมก็จ่ายจริงนะทุกคนผมไม่ได้ขี้ฟันนะเอาดิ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 ครับผมเฮ้ยมันออกอะไรวะนี่ทำไมกูเหนื่อยจังวะสัตว์เอ้ยแม่งได้เลือดทุกคนมันได้เลือดโอ้โหสัตว์ดอกโดนด้วยแม่นอะไรเกินแม่นอะไรเกินเฮ้ยเฮ้ยเอาดิ เอาดิเอาดิครับผมเอาดิครับผม เอาดิครับผมเอาดิครับผมฮะฮะโอ้เหี้ยเหี้ยแรงเกิน ไอ้มันออกอะไรวะเนี่ยกูต้องออกตามมันปะเนี่ยทุกคนผมไม่ใช่ mage ฟอร์เรนอย่างสมบูรณ์แบบนะเดี๋ยวผมขายแม่งอันนี้ก่อนดีกว่าผมไปออกตามมันแล้วกันถุงมือนะ อย่าเพิ่งตีบ้านดิหิวเงินเหรอหรือว่ากลัวแพ้กลัวแพ้แต่ว่าผมว่ามันต้องบินแน่เลยทุกคนบินปะเฮ้ยมีศักดิ์ศรีพอปะมีศักดิ์ศรีพอปะ อะอะไรอะไรครับผมโอ้เหี้ยแรงว่ะผมต้องออกขี้ใหญ่ด้วยล่ะทุกคนผมต้องออกขี้ใหญ่ด้วยล่ะจังหวะนี้จังหวะนี้เอาดิ เอาดีเอาดีครับผมโอ้ยใจเย็นใจเย็นพี่เฮ้ยโอ้โหสัตว์แตกเลยแม่งกูไม่ได้กดหินเลยเมื่อกี้เฮ้ยใจเย็นเดี๋ยวเพิ่งจบบ้านนะเฮ้ยมันไม่กล้าจบหรอกทุกคนเพราะว่ามันเท่ากันไงมันก็ไม่เสียตังค์ไงนะมันยังไม่จบมันยังไม่จบเดี๋ยวผมแม่งแบบตบเหลี่ยมแม่งเลยทุกคนแม่งรีบจบเลยนะได้หนึ่งตัวแล้วจบไปเลยนะทุกคนคอยดูไอ้เหี้ยมันก๊อปของผมนะเมื่อกี้ผมออกหินมันก็ออกหินตามเนี่ยใช่ปะก็ได้นะนิวขายแม่งกูไม่ออกแล้วออกขวานตามมึงเลยเป็นไง ชอบก๊อปของใช่ปะก๊อปคืนต้องรีบจบนะทุกคนเฮ้ยจังหวะนี้มาดิมาดิเอามาดิมาดิมหาเทพมหาเทพเจอมหาอะไรมหา <laughs> รีบหนีจัดเลยทุกคนขี้ใหญ่สำคัญนะผมบอกแล้วแม่งแรงขึ้นโคตรๆเลยอะมึงจ่ายจริงปะเนี่ยถ้าเล่นแบบนี้มันจะจ่ายจริงหรือเปล่าวะทุกคนผมคิดว่ามันน่าจะจ่ายอยู่นะน่าจะกระเป๋าหนักนะมาท้าคนเนี่ยดอกโดนนี่เห็นปะทุกคนตอนนี้ผมเริ่มแม่นแล้วผมเริ่มแม่นแล้วทุกคน เริ่มแม่นแล้วมาดิ มาดิ มาดิโอ้ยเอาอย่างนี้เลยเหรอเพื่อนเอาอย่างนี้เลยเหรอเพื่อนฮะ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 นี่เป็นไงทุกคนดอกโดนอันนี้เขาเรียกว่าใช้สมองเล่นมึงเห็นเป็นเรื่องใช้สมองเล่นเฮ้ยรีบจบเลยทุกคนแม่งเดี๋ยวเสียตังค์น่าจบได้นะจบไปเยี่ยกูเหลี่ยมแม่งเลยเห็นป่ะมึงชอบเหลี่ยมใช่ป่ะพวกเจอท้า1-1มันต้องเจอแบบนี้มึงเสียตังค์แน่นี่โอ้โหที่มันจะขายอะไรโอ้ออกขี้ใหญ่ด้วยถ้าออกขี้ใหญ่แม่งผมน่าจะสู้ไม่ได้ทุกคนไปรีบจบรีบจบจบทันปะวะ <laughs> ตีแรงปะเอ้ยตีบ้านเลยทุกคนตีบ้านเลยตีบ้านเลยจังหวะนี้ต้องจบแล้วทุกคนไม่จบไม่แพ้เนี่ยบอกตรงเลยนี่จบบ้านไปเรียบร้อยครับผม 1,000 บาทกูมาแล้วได้ 1,000 แต่ว่ามันอะไรวะแบบใครได้เยอะกว่าใช่ปะ หรือยังไงโอเคทุกคนเดี๋ยวเราตัดไปตอนที่เราไปทักหามันนะเดี๋ยวผมไปทักหามันก่อน โอเคทุกคนเดี๋ยวผมแบบทักถามมันก่อนนะทักทวงตังค์อ่ะนี่1,000 บาทกูมาเดี๋ยวรอมันอ่านก่อนนะทุกคนมันอ่านแล้วแต่ว่ามันจะตอบหรือเปล่าวะเฮ้ยเอาไงเนี่ยเอาไงเนี่ย นี่ไงกูบอกแล้วมาแบบสูตรนี้เลยทุกคนกูไม่จ่ายเนี่ยโอ้โห แม่งแบบกูไม่จ่ายแบบมาสูตรนี้ตลอดทุกคนผมบอกเลยแม่งแบบตลอดอะสูตรแบบนี้กูไม่จ่ายเนี่ย นี่แม่งตอบกลับกูด้วย ทุกคนเดี๋ยวทุกคนอาจจะไม่เห็นนะเดี๋ยวผมเอารูปผมให้ออกก่อนนะเนี่ยทุกคนโอ้โหไม่จ่ายมีอะไรปะเนี่ยเอ้ยเชี่ยเดี๋ยวกูต้องต่อนะผมประจานแม่งเลยทุกคนนี่ประจานนะเฮ้ยบอกไปเลยเนี่ยประจานนะทุกคน เดี๋ยวรอดูมันตอบกลับก่อนนะทุกคนโอ้โหทุกคนดูมันตอบดิเรื่องของมึงไปละโอ้โห เจ็บจี๊ดอะทุกคน อะไรวะแม่งต้องทำอย่างนี้เลยเหรอเพื่อนฮะอะไรโอ้โหทุกคน เฮ้ยเนี่ยไม่จ่ายไอสัตว์แม่งบล็อกเฉยเลยทุกคนบล็อกหนีแล้วทุกคนเอ้ยแม่งจะส่องก็ส่องไม่ได้ทุกคนก็มีประมาณนี้ทุกคนสำหรับคลิปนี้นะก็จะมา1-1กับพวกที่แบบมาท้า1-1ตัวละพันนะสุดท้ายผมก็ไม่ได้ตังค์นะแต่ว่ากูก็ไม่เสียตังค์อะครับผมก็แบบเอาได้คลิปไปนะทุกคนอ๋อถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ด้วยทุกคนส่วนใครที่อยากจะมาท้า1-1กูก็ท้ามาแต่กูอาจจะไม่เล่นนะทุกคนเพราะกูไม่มีเวลานะก็ประมาณนี้แหละสำหรับวันนี้ไปละ นี่เอาไว้ดูสำหรับไอ้เฮียนี่แหละดูนี่นะ
Days the night away.